สวัสดีนะคะทุกคนกำลังย้ายกล้ามะเขือเทศอย่างสนุกสนานอยู่นะคะ นี่เป็นการเพาะมะเขือเทศแบบไม่ตั้งใจนะมะเขือเทศจากเศษอาหาร
เป็นเม็ด
เหลือจากส้มตำยำนะกินกับเพื่อนๆแล้วก็มาโรยๆไว้แถวนี้ สองสัปดาห์ผ่านไปเขาก็นี้พอได้ขนาดนี้แล้ว ใบแท้ขึ้นมาสองใบ ใบแท้ก็จะเป็นใบหยิกๆเนาะที่มีนะคะ ลักษณะใบแท้นะคะหยิกๆแบบนี้นะคะที่ชี้ให้ดูเนี่ยนะคะ สามารถที่จะย้ายกล้าได้แล้วนะคะมะเขือเทศนี่ค่อนข้างโตเร็วนะ
เพราะว่า
ถ้าเราปล่อยเขาไว้เรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะยาวพรวดๆขึ้นมานะก็จะเกิดความยากลำบากในการย้ายกล้า
ยาว
แล้วก็เราจะได้ต้นมะเขือเทศที่แคระแกรนเพราะว่าเขาก็แออัดเนาะแย่งอาหารกันอยู่ในนี้ แล้วยิ่งหว่านแบบง่าย
ถ้าเรา
ๆ แบบนี้หรือที่เรียกว่ามักง่ายนะคะ <laughs> เราจะเกิดความเกิดความยากลำบากเวลาที่จะแยกกล้าก็คือควรจะทำในช่วงเย็นย่ำไม่มีความร้อนจากแสงแดดนะเพื่อที่กลางคืนกล้ามะเขือเทศจะได้พักนะแล้วก็ช่วงเช้าเขาก็จะได้สดชื่นไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะก่อนย้ายคือรดน้ำให้ชุ่มงัดต้นกล้าขึ้นมาอย่างละมุนละม่อมให้ได้ดินติดมาด้วยยิ่งดีนะคะ
ย้าย หลังจากนั้นก็นำต้นกล้ามาใส่ในถาดหลุม ถุงดำ หรือภาชนะรีไซเคิลที่เราใส่ดินเพาะกล้าเตรียมไว้ โดยรดน้ำในดินให้ชุ่มก่อน ค่อยๆนำต้นกล้าหย่อนลงไป กลบรากให้มิด กดโคนให้แน่น แล้วรดน้ำตามลงไปพอชุ่ม เก็บไว้ในที่ร่มประมาณ สาม วัน แล้วค่อยๆนำออกรับแสงอ่อนตอนเช้าๆ คอยรดน้ำอย่างสม่ำเสมอเช้าเย็น และดูแลบำรุงอย่างต่อเนื่อง รวมถึงฉีดพ่นสารชีวภาพเพื่อป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืช ในช่วงแรกให้บำรุงด้วยปุ๋ยคอกที่มีไนโตรเจนสูง เช่น มูลวัว มูลควาย
มูลจิ้งหรีด
มูลไส้เดือนปุ๋ยหมักเศษใบไม้ฟางเศษหญ้าปุ๋ยหมักกากกาแฟ
หรือ เศษ หรือ
พอมะเขือเทศเจริญเติบโตเต็มที่ เริ่มติดช่อดอก ให้บำรุงด้วยปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสสูง ได้แก่ มูลของสัตว์ปีก เช่น มูลไก่ มูลค้างคาวนกกระทา
มูลนกกระทา
หรือน้ำหมักชีวภาพจากผลไม้กว่ามะเขือเทศจะเริ่มติดผล
จน
ให้เริ่มบำรุงด้วย ปุ๋ยที่มีธาตุโพแทสเซียมสูง ได้แก่ มูลไส้เดือน น้ำหมักจากผลไม้ น้ำหมักเปลือกสับปะรด หรือน้ำหมักจากก้างและกระดูกปลาเป็นต้น การเพาะกล้ามะเขือเทศไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แค่เอาเมล็ดของเขาไปหว่านๆโรยๆ ทิ้งๆขว้างๆ เขาก็จะเกิดเป็นต้นกล้าเล็กๆขึ้นมา แต่การที่จะดูแลอย่างต่อเนื่อง จนผลิดอก และออกเป็นผลมะเขือเทศให้เราได้รับประทานนั้น ต้องอาศัยความเอาใจใส่และการดูแลบำรุงอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะได้มะเขือเทศอินทรีย์ที่ปลูกเองกับมือ ได้ทั้งความภูมิใจ ประหยัด และปลอดเคมีดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ